เดี๋ยวเราค่อยมาดู
เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวหน้าไซต์งานบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
Operation นะครับเขาก็จะมีการทำเรื่องของการเปิด พี อาร์ หลักๆ แล้วเนี่ยทางหน้างานก็จะทำอยู่ประมาณสี่ส่วนตรงนี้ ก็คือทำ พี อาร์ ทำเบิกผลงานของผู้รับเหมานะครับทำ Petty Cash แล้วก็ทำ Progress Submit
ใช่ค่ะ
นะ
ปกติทำอยู่แล้ว
ใช่
เนาะ เวลาที่เขาทำ พี อาร์ เขาอาจจะเขียนมา
เขียน paper มาหรือเขียนไลน์มา
paper มาแล้วก็ส่งส่งไลน์ให้กับทางฝ่ายจัดซื้อ
ใช่
ทีเนี้ยตรงเนี้ยก็คือให้หน้างานทำผ่านแอปพลิเคชันมันก็จะสะดวกกว่า
ใช่ครับ
นะคะ ข้อมูลมันสามารถส่งอนุมัติได้ มีการแนบไฟล์ถ่ายรูปอะไรต่างๆมาได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าทำบนผ่านเว็บ
ก็จะเลือกโครงการนะว่าจะซื้อโครงการไหน แล้วก็มีตัวรายการวัสดุมาให้เรา select เลือกรายการนะครับ
ใช่ค่ะ ว่าต้องซื้ออะไรจำนวนเท่าไหร่
ใช่แล้วครับ
ถ้า control ไว้ก็ซื้อเกินไม่ได้นะคะ
แล้ว ไม่ได้ใช่
ถ้าซื้อน้อยกว่าได้ ทยอยซื้อได้
ครับดูราคาได้ว่าใน
นะคะ
budget ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ หรือว่าว่าเราจะต้องดูว่าของใน store ที่มีอะไรที่ dead stock อยู่บ้าง จะเอาไปใช้นะคะ ก็จะทำให้เราลดต้นทุนของโครงการนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัว พี อาร์ ก็สามารถที่จะมี พี อาร์ for พี โอ for สั่งซื้อสั่งจ้างหรือว่าสต็ อก
For stock ใช่ค่ะ
นะคะ สามารถ request ไปได้ ดูประวัตินะคะ ใน พี อาร์ ก็จะมีประวัตินะคะ ตัวนี้มันจะทำให้ง่ายขึ้นมากเลยว่าถ้าเราต้องการขอซื้อเราเห็นแล้วว่าเรามีการขอซื้อไป เราอยากจะรู้ว่าจัดซื้อซื้อให้เราแล้วหรือยังนะคะ มาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่ารับของส่งของแล้วหรือยังก็สามารถดูถัดๆไปได้ กดคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ง่าย หรือว่ามีการแนบไฟล์กลับมาหา หรือว่ามีการแจ้งเตือนนะคะ ในกรณีที่ไม่มันเกิน
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ออกฟอร์มมาให้นะครับ ส่วนตัวลายเซ็นด้านล่างตรงนี้จะมาจากการอนุมัติผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันก็จะใช้ตัวนี้ในการอนุมัติได้เลย
ค่ะ การอนุมัติก็ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบทุกๆอย่างในระบบมือถือมันเหมือนว่าในมือถือเราเนี่ยมันสามารถที่จะตรวจเอกสารเราไม่จำเป็นต้องไปที่ออฟฟิศนะคะ
ใช่
แต่เราตรวจได้ละเอียดมาก
ใช่ค่ะ อนุมัติผ่านตัวระบบก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ ตรวจสอบฟอร์ม ตรวจสอบ cost หรือว่าต้องการดู detail ของเอกสารนะครับ ก็คือสามารถตรวจสอบได้เลย
ดูราคาย้อนหลังได้
ใช่ครับ Approve หรือว่า Reject นะครับ แล้วก็ติดตามในเรื่องของตัวสถานะ พี อาร์ ได้นะครับว่า พี อาร์ ของเราเนี่ยอนุมัติหรือยัง มีการสั่งซื้อให้หรือยังนะครับ สั่งซื้อแล้วของจะมาส่งเมื่อไหร่
ใช่
นะครับ
ทีนี้ในเรื่องของการเบิกผลงานผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา
สมมติว่าผู้รับเหมามาส่งงานนะคะ
ใช่
เราก็จะมีประวัตินะคะ ว่าผู้รับเหมาคนนี้เคยเบิกไปแล้วเท่าไหร่
ใช่
เคยทำงานส่วนไหนไป จะทำให้เราไม่หลุดนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าต้องให้บัญชีมานั่งตรวจอีกก็คงอาจจะลำบาก แต่ว่าในระบบเนี่ยมันจะเป็นการตรวจสอบให้เลยนะคะ
เหมือนมีคำถามมานะครับ ลูกค้าถามว่า
คำถามว่าไง
ทำธุรกิจเกี่ยวกับออกแบบตกแต่งภายในช่วยแนะนำด้วยค่ะ
อ๋อ ออกแบบตกแต่งภายใน ออกแบบด้วยแล้วก็รับเหมาด้วยถูกไหมคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์นี้ได้นะคะ ในกรณีที่เราก็เปิดเป็นโครงการ ถ้าเขาจ้างเราออกแบบ เราก็สามารถมาเปิดเป็น tender แล้วก็มีการรับจ้างออกแบบ หรือว่าถ้าเกิดกรณีที่เรามีการเอ่อต้องเสนอราคาว่าให้ทำด้วยนะคะ
ครับ
turnkey เลยออกแบบและทำให้ด้วย ก็มีการคิดราคาเสนอราคานะคะ ในระบบก็สามารถสร้างเป็นใบ quotation เมื่อกี้นะคะ
Quotation
ที่เรามาคำนวณ บี โอ คิว ในระบบ
ใช่
แล้วก็สามารถที่จะเก็บต้นทุน หรือว่าบริหารการสั่งซื้อโครงการนี้นะคะ เราอาจจะมองวางแผนว่าของที่เราสั่งมาเยอะๆ เอาไว้ที่ store กลาง แล้วเราสามารถโอนของเบิกของมาให้ที่โปรเจกต์นี้ โดยอาจจะไม่ได้สั่งเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หรือบางส่วนสั่งเป็นโปรเจกต์บางส่วนเอาจาก store กลางนะคะ ก็บริหารได้ จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องทำเป็นลักษณะผลิตเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าผลิตมันก็อาจจะยุ่งยาก
ใช่
แล้วถ้าเกิดแต่ถ้าสมมติว่าเรามีงบประมาณของแต่ละโปรเจกต์ชัดเจนเนี่ย เราสามารถมอนิเตอร์ได้นะคะค่ะ
โอเค ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการเบิกผลงานของทางผู้รับเหมานะคะผ่านแอปพลิเคชันได้เลย หรือว่าถ้าเราทำผ่านตัวระบบนะคะเราก็จะมีการดึงสัญญาขึ้นมานะคะว่าสัญญานี้เป็นสัญญาของใครของโครงการไหน แล้วก็มี pop-up แจ้งเตือนคือมีการซื้อของนะคะ โปรแกรมจะช่วยเตือนขึ้นมาว่าอย่าลืมหักเงินนะคะที่เรามีการซื้อของให้ผู้รับเหมา
ค่ะ
ดูป
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้างเมื่อกี้ถ้าสมมติเรามีการออกแบบแล้วเราต้องจ้าง sub คนอื่นนะคะ
อ๋อ
ก็สามารถทำสัญญาจ้าง
เปิดสัญญาจ้างใช่
แล้วก็มาเบิกผลงานเมื่อเขาทำเสร็จก็ได้นะคะ มันก็จะเก็บประวัติไว้แบบนี้ค่ะ ว่าเคยจ่ายไปแล้วเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์งานที่เราจ่ายในแต่ละเนื้องานเนี่ยเป็นยังไงไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำผ่านระบบเนี่ยมันก็จะมีเอกสารแบบฟอร์มออกมาให้แบบนี้นะคะ แบบฟอร์มเนี่ยมันก็จะมาเทียบกับทางผู้รับเหมาที่ส่งมาว่าตรงกันไหมนะคะ เราไม่ได้คีย์อะไรเยอะเลยนะคะ เราแค่เข้ามาดูตรงเนี้ยว่าเขาทำงานได้เปอร์เซ็นต์งานเท่าไหร่นะคะ
เท่าไหร่
พอกดใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะคำนวณมาให้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหักหน้าที่จ่ายภาษีอะไรต่างๆ พวกนี้เขาคำนวณมาให้หมด หรือเรื่องการหักก็จะออกเป็นฟอร์มแบบนี้มาให้เลย แล้วสามารถส่งอนุมัติก็จะมีลายเซ็นนะคะ มาปรากฏให้ข้อมูลลายเซ็นพวกนี้มันก็จะถูกส่งพาสไปหาบัญชี
ใช่ค่ะ
นะคะ
ตัว Petty Cash นะครับ พวกเงินสดย่อยนะครับ ที่ทางหน้างานมีการใช้จ่ายไปนะครับ เราก็สามารถทำผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าทำผ่านตัวระบบได้เลย ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้ครับ มันจะถูกแยกเข้าไปแต่เป็นต้นทุนของไซต์ให้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Petty Cash นะครับ Advance K Advance หรือว่า Other นะครับ แล้วก็คีย์ค่าใช้จ่ายเข้าไปว่าวันนี้เราใช้จ่ายไปเป็นเรื่องอะไรนะครับ วิธีการคีย์คีย์ไม่ยากนะครับ
Copy ได้ค่ะ สามารถ Copy ได้นะคะ แล้วก็ออกไปแทนใบเสร็จได้ ก็จะมีฟอร์มออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติว่ามีการอนุมัติก็จะมีลายเซ็นมาให้ รวมไปถึงฟอร์มเรื่องของการทำใบแทนใบเสร็จนะคะ
ใบแทนใบเสร็จ Progress Submit นะครับ จะส่งเบิกงานกับทางลูกค้านะครับ เราก็สามารถดึงจากตัว บี โอ คิว มาทำการตัดตามเปอร์เซ็นต์งานที่เราทำได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นงวดก็ได้ ถ้าเรารับงานลูกค้ามาเป็นงวดๆนะครับ
ถ้าสมมติว่าเร็วไปนะคะ ทุกท่านอาจจะคอมเมนต์มาหรือไม่งั้นก็เปิดไมค์พูดได้เลยนะคะ
ครับหรือว่าท่านไหนที่ฟังไปแล้วอยากจะให้ไป
ค่ะ
present ส่วนตัวก็สามารถพิมพ์เข้ามาแจ้งความประสงค์ได้นะครับ
ค่ะ ในส่วนของใบ cer นะคะ ถ้าเราเบิก submit progress ไปแล้ว แล้วเขามีการ cer ให้ ระบบมันก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ว่ามีการ cer แล้วส่งไปหาบัญชีนะคะ บัญชีก็จะได้รับข้อความแบบนี้เพื่อที่จะไปดึงออก invoice นะคะ
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นพวกตัวรายงานที่เอ่อออกจากตัวระบบนะครับ
ใช่ค่ะ
รายงานในระบบค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง
ทีนี้ใน part ของทางด้านจัดซื้อบ้างนะครับ ตัวจัดซื้อเนี่ยก็จะมีเรื่องของการสอบราคานะครับ เปรียบเทียบราคาเปิด พี โอ แล้วก็สัญญาจ้าง ตัวเปรียบเทียบราคาตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะส่งข้อมูลไปทางอีเมล แล้วก็ให้ร้านค้าเนี่ยเสนอราคาผ่านช่องทางอีเมลมาได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำงานของมันก็คือเราจะดึงจากตัว พี อาร์ ที่เขามีการร้องขอมา หรือเราจะดึงจากตัว บี โอ คิว มาทำการขอราคาก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลือกร้านค้าเลยว่าครั้งนี้จะสอบราคาเนี่ยต้องการสอบกี่ร้านนะครับ แล้วก็มีอีเมลผูกเอาไว้ พอกดส่งปุ๊บ ร้านค้าสามารถที่จะเสนอราคาผ่านตัวลิงก์ตัวนี้มาได้เลยนะครับ ร้านค้าก็จะใส่เงื่อนไขมาให้นะครับ ใส่ราคาแล้วก็แนบ quotation มา ก็จะเข้าตาราง compare ราคาในโปรแกรมลักษณะนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ร้านค้าทำให้เยอะนะคะ
ใช่
บางท่านถามว่า เอ๊ะ แล้วร้านค้าจะยอมเซ็ตใส่ให้ไหม เขาอยากขายของเรา เขาก็จะกรอกมาให้นะคะ แล้วเขาก็สามารถแนบ quotation มา เราสามารถที่จะมาเปิด
ใช่
quotation ดูในลักษณะนี้นะคะ มันก็จะเป็นฐานข้อมูลเก็บไว้ให้เรานะคะ บางทีบางโครงการที่เราทำเสนอราคาตอน อาร์ เอฟ คิว ที่เราทำเรื่องของประมูลงาน
อา ครับ
เราก็สามารถกลับมาดูเป็นประวัติได้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ทางจัดซื้อเนี่ยสามารถที่จะ recommend ได้ด้วยว่าเราเลือกร้านนี้เพราะอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่งอนุมัติได้ก็จะมีแบบฟอร์มตัวนี้ส่งไปให้นะ
ใช่ค่ะ มาเปรียบเทียบให้เลยว่า budget มีเท่าไหร่ เรา saving cost ได้เท่าไหร่นะคะ ฟอร์มนี้ก็จะสามารถที่จะ custom form ได้นะคะ
ใช่ ครับ ทีนี้ในเรื่องของการเปิด พี โอ นะครับ ใบสั่งซื้อนะครับ ตัว พี โอ เนี่ยเราก็จะดึงจากตัวเอกสาร พี อาร์ มาได้เลยนะครับ
ค่ะ
พี อาร์ ที่มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะวิ่งมารอที่หน้าของทางจัดซื้อนะครับ ถ้าเขามีคอมเมนต์แบบนี้มานะครับบางทีอาจจะคอมเมนต์มาว่าให้ซื้อรายการนี้เร่งด่วนหน่อยนะ
อืม
หรือว่ารายการนี้ชะลอการสั่งซื้อไปก่อนนะครับเราสามารถเปิดดูคอมเมนต์ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเราดึง พี อาร์ ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ตัวปริมาณเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้
ขอ partial
ใช่ครับ
บางที่แบบแบ่งซื้อ
ใช่ครับ หรือว่าดูประวัติราคาย้อนหลังนะครับ ในโปรแกรมเนี่ยจะเก็บราคาย้อนหลังทุกครั้งที่เรามีการสั่งซื้อไว้ให้ว่าซื้อล่าสุดเมื่อไหร่ซื้อจากใครแล้วก็ราคาที่ซื้อได้เนี่ยกี่บาท
ใช่ค่ะซื้อที่โครงการอะไรบ้าง
นะครับ Discount นะครับใส่ได้สี่ต่อเลยนะครับ แล้วก็รวมถึง Special Discount ด้วย ดูงบประมาณได้ว่าการสั่งซื้อครั้งนี้ตัดงบประมาณตัวไหนนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการจ่ายเงินมัดจำนะครับ ก็สามารถระบุเปอร์เซ็นต์เข้าไป หรือว่าถ้าเป็นการซื้อต่างประเทศนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว currency ได้นะครับ ดูไฟล์แนบที่เขาแนบมา แล้วก็รวมถึงการ control งบประมาณด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ออกเป็นฟอร์มลักษณะนี้ได้เลย
ฟอร์ม พี โอ นะคะ เราสามารถมี คิว อาร์ Code Barcode เพื่อที่จะสแกนรับของเวลาร้านค้าไปส่งผ่านแอปได้เลยนะคะ
ผ่านแอป ถ้าเป็นในเรื่องของตัวสัญญาจ้างนะครับ ถ้าในกรณีที่เรามีการจ้างผู้รับเหมาหรือสัญญาบริการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่านะครับ ก็สามารถเปิดเป็นสัญญาผ่านช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับ วิธีการทำงานของตัวการเปิดสัญญาก็คือดึงจาก พี อาร์ ที่เขา request มา ระบุผู้รับจ้างนะครับ ระบุเงื่อนไขในการจ้างเข้าไปว่าจะต้องมีการจ่ายเงินล่วงหน้าประกันผลงานกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีในเรื่องของตัวระยะเวลาสัญญาเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ ประกันผลงานให้กี่เดือน แล้วก็ตัว detail การจ้างนะครับ ว่าเราจ้างเขาทำเนื้องานอะไรจำนวนเท่าไหร่ control งบประมาณเหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นหนังสือสั่งจ้างแบบนี้คล้ายๆ พี โอ นะครับ กับอีกฟอร์มหนึ่งก็คือ cover สัญญาแบบนี้ได้เลย
ค่ะ คุณก็สามารถทำฟอร์มตัวนี้ได้เป็นหลาย ๆ รูปแบบนะคะ
ใช่
ก็เลือกปริ้นมานะ
ใช่ครับ
คะ ว่าจะปริ้นฟอร์มแบบไหนที่มีเนื้อหาแตกต่างกันก็ได้นะคะ และจริง ๆ แล้วเนี่ยเพื่อลดโลกร้อนนะคะ เราก็มีลูกค้าหลายที่เนาะใช้แบบนี้ คือสามารถที่จะอนุมัติเอกสาร แล้วส่งค่าที่มีการอนุมัติเนี่ยไปเอกสารไปทางอีเมลนะคะ ไม่ต้องปริ้นเอกสารมาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดส่งอีเมลแบบนี้ปุ๊บทางร้านค้าก็จะเห็นว่ามีเอกสารมา ให้เขาดูเงื่อนไข
ใช่ครับ
ของการซื้อครั้งนี้ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ
อา
แล้วก็สามารถมี
มี Draft พี
draft พี โอ กดตรวจสอบได้เลย แล้วก็ยอมรับหรือเปล่า
ใช่
ถ้าเขากดยอมรับใส่ชื่อใส่ตำแหน่งมานะคะ ข้อมูลก็สามารถดาวน์โหลดไปได้ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ใส่มาก็คือเราก็ไม่ให้ดาวน์โหลดนะคะค่ะ
ไม่เห็นหน้านี้ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถส่งกลับมาได้ว่าใครเป็นคนรับแล้ว ตัวนี้ก็จะถือเป็น Electronic Sign ที่สมบูรณ์นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูรายงานนะคะ ในเรื่องของรายงานเนี่ย เราสามารถที่จะกดดูบนระบบอย่างรวดเร็วนะคะ ว่าปัจจุบันเนี้ยทุกๆเดือนเนี่ยมีการเปิดเอกสารไปทั้งหมดกี่เอกสารนะคะ ดูที่คงค้างได้ ดูราคาเฉลี่ยย้อนหลังได้นะคะ ว่าเฉลี่ยราคาเนี่ยแล้วเราซื้อที่ร้านไหนนะคะ ในแต่ละเดือนเราสามารถมีให้เห็นได้แบบนี้ หรือว่าเราอยากจะรู้ว่าเรามีการ saving ไปเท่าไหร่ หรือเดือนนี้เนี่ยสั่งซื้ออะไรเยอะที่สุดนะคะซื้อจากเจ้าไหนเยอะที่สุด
ใช่ครับ
หรือซื้อจากโครงการไหนเยอะที่สุดนะคะ สามารถ custom report ได้เอง
ใช่ครับ
นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ มีหน้ากราฟมาให้เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ สามารถเลือกที่จะทำ custom เองได้ อันนี้ก็คือทำ custom มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ หรือว่าดึงรายงานแบบนี้มาทำ
เป็น Excel ได้
Excel ได้จัดหน้าเองได้นะคะ
ใช่
รายงานค่อนข้างเยอะ
ครับ ทีนี้ใน ในส่วนของตัวระบบสต็อกบ้างนะครับ
ลูกค้าเหนื่อยแล้ว
มีคำถามตรงไหนจะสอบถามไหมครับ มีไหมครับ
มีค่ะ มีคำถามที่ลูกค้าเคยสอบถามเอาไว้อะนะคะ คำถามก็คือ ระบบความปลอดภัยแบบไหน รักษาข้อมูลลูกค้าแบบไหน แล้วก็มีความน่าเชื่อถือยังไงบ้างอะค่ะ
อ๋อ ระบบอะค่ะ เราใช้ cloud นะคะ ใช้ผ่านบน cloud แยกข้อมูลให้แต่ละเจ้านะคะ
ใช่ครับ
มีความปลอดภัยสูงนะคะ เพราะว่ามีการ backup ทุกชั่วโมงในหนึ่งวัน แล้วก็มี backup อีกเจ็ดวัน ถ้ามีปัญหาโดน ransomware มันสามารถ restore เข้ามาได้นะคะ ภายในหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะคะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะ น่าจะเชื่อมโยงกับส่วนถัดไปเลย ระบบ store เป็นยังไง จะดูได้ยังไงว่าหลังเปิด พี โอ ร้านนี้ไปแล้วของมาส่งครบแล้วหรือยัง
อ่าจริงๆแล้วตั้งแต่ทำ พี อาร์ ก็สามารถกดดูได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าว่าของมาส่งหรือยังนะคะ มีหลายๆที่ที่สามารถกดดูได้แบบเรียลไทม์นะคะ ในกรณีที่เราเปิดโครงการหนึ่งโครงการปุ๊บเนี่ย มันก็จะสามารถมีที่รับของของแต่ละโปรเจกต์นะคะ ในโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยสามารถที่จะมากดรับของ หรือว่าใช้แอปพลิเคชันสมมติเลยเคยไป site เนาะเวลาที่เราอยู่ใน site เราอาจจะอยู่ชั้นใต้ดิน แล้วเราก็เดินขึ้นมาว่าเราจะให้เขาส่งของซัพพลายเออร์ก็มาส่งกองไว้ข้างหน้า เราก็สามารถพกมือถือไป แล้วก็มีการดึงเลขที่ พี โอ ขึ้นมา หรือสแกน พี โอ ขึ้นมา แล้วก็ดูว่ารายการนี้ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ถ่ายรูปของถ่ายรูปบิลที่เราเซ็นรับนะคะ
ครับ
ตรงนี้มันก็จะเป็นการเช็คให้เลยนะคะว่าอย่าง real time เลยว่าถ้าเรากดรับเมื่อไหร่ทางฝ่ายจัดซื้อก็เห็นฝ่ายบัญชีก็เห็นใช่ไหมคะ คุณก็จะสามารถเห็นเลยว่าของมาส่งถึงไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ถ้ารับผ่านตัวระบบก็เหมือนกันนะครับ มันจะมี พี โอ ของโครงการเนี่ยมาให้เห็นเลยนะครับว่ามี พี โอ ใบไหนบ้างนะครับที่มีการสั่งซื้อไป ถ้าของมาส่งนะครับเราก็คลิกเข้าไปที่ พี โอ Receipt ใส่เลขที่ใบส่งของชั่วคราวหรือเลขที่ใบกำกับภาษีนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนของที่มาส่ง อ่า
รับ partial ได้
ใช่ครับ ใส่รูปภาพแนบไฟล์นะครับ แล้วก็กด save ก็จะเป็นเอกสารการรับสินค้าแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเราไม่ต้องเอ่อปริ้นมันออกมานะคะเพราะเปลืองกระดาษ
ใช่ครับ
มันจะมีข้อมูลเก็บไว้อยู่ในระบบนะคะ ว่าใครเป็นคนทำ
ครับ แล้วก็เก็บไว้ที่ location หรือว่า warehouse ไหนนะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าบริหารสต็อกนะคะ อย่างเช่นเราจะโอน ขอโอนขอเบิกนะคะ
ใช่ครับ
เบิกใช้ในโครงการ หรือว่าเราจะขอโอนไปให้คนอื่นนะคะ หรือถ้าเป็นสต็อกกลาง มีคนมาขอให้เราโอนนะคะ
ใช
ก็ส่งอนุมัติก่อน
่
ก่อนที่เราจะโอนให้เขา
หรือว่าจะเป็นเบิกให้กับ อ่า ผู้รับเหมานะครับเบิกเพื่อซ่อมหรือว่าเบิกเพื่องานขายก็ได้นะครับ
อ่า ใช่ค่ะ ตรงนี้มันก็จะมีให้เราเห็นรูปภาพ เห็นปริมาณคงเหลืออย่างที่เล็กบอกเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับ
ว่าถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ย เราต้องการที่จะรู้ว่าเอ่อของในสต็อกมีเท่าไหร่ ไม่ต้องลงมาดูนะคะ ดูในระบบได้เลย
ใช่ ถ้าทำผ่านตัวระบบก็เหมือนกันนะครับ เราดึงรายการสินค้าที่เราต้องการเบิกเนี่ยขึ้นมาใส่จำนวนแล้วก็กด save ได้เลยนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นการบริหารข้อมูล
ใช่ มี warning แจ้งเตือนพวก Map in Stock ได้นะครับ รวมถึงใช้พวก คิว อาร์ Code หรือว่า Barcode นะครับในการตัดสต็อกได้เลย แล้วก็อย่างที่ลูกค้าถามมานะครับว่าจะดูได้ยังไงว่า พี โอ ใบนี้ส่งของครบหรือยังนะครับ
ค่ะ
ในระบบสต็อกเรามีตัวรายงาน support นะครับ
ใช่ support เยอะมากมายนะคะ แล้วก็มีรายงานของ Stock Balance ตรงนี้นะคะ
ใช่
ดูได้ว่าใครขอมาแล้วจะต้องซื้ออีกเท่าไหร่
ถูก
แต่ละโครงการมีของอยู่เท่าไหร่บ้างนะคะสามารถดึงมาดูได้เลย
ใช่ครับ
รวมไปจนถึงในเรื่องของการดูรายงานของแต่ละโปรเจกต์นะคะ ว่ามีใครเบิกไปบ้าง เหล็กอะไรที่รับเข้ามา แล้วก็ถูกใช้ไปที่พื้นที่ไหนนะคะ ติดตั้งที่ area ไหนก็สามารถดูได้ การบริหารระบบ Inventory เนี่ยเป็นเป็นเรื่องง่ายเลยนะคะ
ทีนี้ในส่วนของตัวระบบ อ่า บัญชีบ้างนะครับ ก็จะมีรับมีจ่ายนะครับ อ่า เราเริ่มที่ในเรื่อง ในส่วนของการจ่ายก่อนแล้วกันนะครับ
วันนี้มีบัญชีมาดูด้วยไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจ
แต่ไม่เป็นไรให้บริหารดูก็ได้นะคะว่าเอกสารเนี่ยมันจะถูก process มาหาทางฝ่ายบัญชี ฝ่ายบัญชีก็จะมาตรวจสอบนะคะ เรามีให้มอนิเตอร์อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องคีย์เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันวิ่งไหลมาตาม process ให้หมดแล้ว แล้วก็ตรวจดูเท่านั้นว่าของรับจริงตามนั้นนะคะ แล้วเราก็กด save ไป มันก็จะเป็น เอ พี ให้เราแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบิกผลงานผู้รับเหมา ก็ตรวจสอบไม่ยุ่งยาก เมื่อก่อนเราอาจจะต้องเอาแฟ้มเอาอะไรต่างๆมาตรวจ แต่ในนี้คือตรวจผ่านระบบได้เลย
ใช่
แล้วก็ save ออกมาเป็น เอ พี แบบนี้นะคะ
ใช่
หรือเอกสารที่ทางหน้างานคีย์เข้ามา เมื่อก่อนเราต้องมานั่ง re-key เองหมดเลยนะคะ ปัจจุบันถ้าเขาคีย์มาให้เราก็แค่ตรวจสอบนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า
ใช่
เอกสารตัวจริงมาเราถึงค่อยจ่ายไปนะคะ ตัวนี้ process ของเอกสารทางด้านบัญชีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบลดหนี้ การรับวางบิล สามารถปรับดิวได้นะคะว่า due ของเราเนี่ยนับตั้งแต่วันวางบิลแล้วนับ
อืม
credit term ไปอีก สามสิบ วัน หกสิบ วันแบบนี้ก็ได้นะคะ
ครับ
การทำเรื่องของการเตรียมจ่าย การอนุมัติจ่ายนะสามารถส่งไปให้ที่คนที่มีอำนาจตัดสินใจอนุมัติได้ว่าจะจ่ายหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะคะ การทำจ่ายทำเช็คผ่านระบบนะคะทำโอนทำ
ทำโอน
transfer ก็สามารถปริ้นออกมาได้เป็นเอกสารนะคะ
พี วี นะครับ
ทีวีหนังสือหักหน้าที่จ่ายอะไรต่างๆ พวกนี้ระบบบัญชีครบถ้วนเนาะ เพราะบริษัทมหาชนหลายๆที่ใช้อยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องบัญชีนะคะ ดูสถานะได้อย่างเรียลไทม์ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องรายงานภาษีซื้อ ภาษีหักหน้าที่จ่าย สามารถนำส่งได้เลยนะคะ รายงานค่อนข้างเยอะค่ะ
ในส่วน ครับ เชิญครับ
มีคำถามค่ะ ในส่วนของการแก้ไข พี โอ ค่ะ ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลง Delivery Delivery Date สามารถแก้ไขได้อย่างไร และมี Approval flow อนุมัติหรือไม่คะ
เราสามารถที่จะทำในเรื่องของ revise
ใช่ครับ
ได้นะคะ กด พี โอ แล้วก็มีการ revise
Revise
หรือมีการประมาณการนะคะ ว่าจะเปลี่ยนวันส่งของยังไงนะคะค่ะ สามารถประมาณการได้นะคะว่า พี โอ หนึ่งรายการเนี้ยจะให้ส่ง ห้าครั้งนะคะ
เมื่อไหร่ใช่ครับ
ครั้งละจำกี่จำ จำนวนเท่าไหร่นะคะ
จำนวนเท่าไร
แบบนี้ได้
ทีนี้ในส่วนของตัวระบบบัญชีด้านรับบ้างนะคะ ฝั่งที่เป็นลูกหนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการออกใบแจ้งหนี้นะครับ ตัวใบแจ้งหนี้ตรงนี้ครับ เราสามารถแยกเป็นโครงการนะครับ เป็นงานขายได้ แล้วก็อื่นๆนะครับ ถ้าเป็นสัญญาโครงการก็จะมีเงินดาวน์ เงิน progress แล้วก็ retention มันจะมีการแจ้งเตือนมาหาทางฝ่ายบัญชีนะครับ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยมีการ cert ข้อมูลให้แล้วนะครับทางบัญชีก็ดึงใบ
ใช่ค่ะ
cert ขึ้นมาเพื่อทำการออก invoice ได้เลย
ตัวนี้ก็จะไม่ยุ่งยากแล้ว เพราะว่าเราสามารถแนบใบ cert มา บัญชีสามารถปริ้นเอกสารที่
ใช่
attach มาเพื่อที่จะเอาส่งแนบไปกับตัว invoice ไปวางบิลได้นะคะ
ติดตามในเรื่องของตัว เอ่อ เงินได้นะคะว่า invoice ที่ออกไปเนี่ยเกินกำหนดไปแล้วนะคะ มีการโทรตามลูกค้าแล้วนะ ลูกค้าจะเลื่อนจ่ายไปช่วงไหนนะคะ
ค่ะ คอมเมนต์กลับไปได้
หรือว่าถ้าเป็นพวกงานขายนะคะ ถ้าเรามีการขายของก็สามารถเปิดเป็น quotation sale order นะครับ แล้วก็มาออกใบกำกับภาษีขายได้เลย หลังจากที่มีการตัดสต็อกแล้ว
ค่ะ
ใบลดหนี้นะครับ แล้วก็การตั้งลูกหนี้ก็คือตามที่เราผูกขาดบัญชีไว้เลยนะครับ ออกใบเสร็จรับเงิน
การรับเงินนะคะ รับ partial ได้นะคะหนึ่ง invoice รับหลาย ๆ ครั้งได้นะคะ ก็จะออกเป็นเอกสารให้เรา ตัวนี้เรื่องระบบบัญชีนะไม่ต้องห่วงเลย ภาษีขาย ภาษีถูกหักหน้าที่จ่าย มีรายงานครบถ้วนนะคะ จนไปถึงในส่วนของ จี แอล นะคะ บัญชีแยกประเภทนะคะ พวกนี้ก็คือสามารถที่จะครบในเรื่องของการปิดงบ reconcile ทำ ที เอฟ อาร์ เอส สิบห้า นะคะ รับรู้รายได้ตามมาตรฐานชุดใหญ่ได้เลยนะคะ ชุดใหญ่ชุดเล็กนะคะ ตรงนี้ก็คือ reconcile bank ทำระบบ recurring นะคะ ตัดค่าใช้จ่ายต่างๆ พวกนี้ได้นะคะ อันนี้อาจจะแบบเปิดให้ดูเร็วๆนิดนึง เผื่อว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้ไปดูไฮไลท์ในเรื่องของบริหารในเรื่องของต้นทุนโครงการนะคะ ว่าเราจะมีส่วนของการวิเคราะห์ยังไงนะคะก็จะเป็นเรื่องของทางด้านบัญชีแล้วกันเนาะว่าสามารถที่จะปิดงบได้ e-tax invoice นะคะ ถ้าเราต้องมีการถูกบังคับให้ใช้ ก็สามารถเตรียมรองรับไว้ให้แล้วนะคะ งบการเงินนะคะ ก็ดูงบการเงินได้อย่างเรียลไทม์สามารถเปรียบเทียบหลาย ๆ ปีย้อนหลังได้นะคะ ดูแบบนี้นะคะ ปีนี้ปีนี้เปรียบเทียบกับปีอื่น ๆ หรือว่าเขียนงบด้วยตัวเองนะคะ ก็สร้างรูปแบบงบการเงินได้
Mango ERP ครบ จบ ทุกฟังก์ชัน บริหารโครงการอย่างมืออาชีพ